ประตูเยอะนะ
มีชุดเต็มนะพี่บนบ้านอะเก็บเลยนะ
เออ
มีตัวเมซี่อ่ะมันน่าดีด้วย ไม่น่า
โอ้ยเอาเหลือตัวเดียวเว้ย วิ่งไปข้างนอกวิ่งไปข้างนอก
ไปตายข้างหน้า
เต็มหินสามหินสาม
ไม่ตกใจเลยแห่
ฮะ ไปนัดเลย ไปนัด
วิ่งเข้าบ้านเล็ก ก็เต็มวิ่งเข้าบ้านเล็ก
สวยไหม
เฮ้ยโอ้โหมันกูหลับยาว
เข้าบ้านกู
ตำรวจมี
ว่าหลังบ้าน
โอ้โหเกิดที่อะไรวะ
ว่าจะตายแล้วมั้งเข้าบ้านไปแล้วมืดตับเลย
เพื่อนไม่เก็บอ่ะ
มีตัวใหม่ตัวนึง
มันอยู่ไหนวะ
มันวิ่งหนีไปแล้วไปฝั่งนู้นมันก็วิ่งหนีไปแล้ว
ในฟาร์ม
ไอ้เพื่อนยิงที่นี่
ไม่ได้มีเกาะในบ้าน
ไม่ทัน
เฮ้ย ปรับ
นอน
เอามาเหรอ
บ้านฟาร์มดันนะ
ฮะ
อูดันมาใช่ใช่ดันมาบ้านฟาร์ม แคมพัน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านทันปะ
เข้าบ้านฟาร์มใหญ่แล้ว
ข้างบ้านเนาะ
ชิดไอ้นี่เราชิดประตูแล้วชิดประตูแล้ว
เข้ามาเข้ามา
ของโดน
มันวิ่งมาหมดแล้ววะสปีด
ไม่
เดี๋ยวเล่นหน้าบ้านไหนไปปะ
พี่กินตามสิเรา
เออต้องเห็นพี่เหรอ
เข้าฟาร์ม
ฟาร์มใหญ่เต็ม
รับหนึ่งรับหนึ่งรับหนึ่ง
ข้างบ้านข้างบ้าน ซ้าย ปาระเบิดก่อน
หลังบ้านตัวตามพี่
เฮ้ยวิ่งไปตัวนึงฟาร์มใหญ่
ตาย
ไป
พี่กดให้พี่กดให้
ตายห้าพี่
ใช่
โด
ฝั่งนี้เลยก็
หมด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 
เหลือนะผมอ่ะ
หมดแล้วไม่หรอ
ตัวไหน
ใช่เหรอ
ไก่เปล่า อุ้ยไปไหม รอเลย
เอวหมดเลยเหรอน้อง
ก็มาเล่นฝั่งนู้น
ครับ เกินไปเปล่า
เออเกินไปเปล่าวะ
ของตีดูเลยกัน
เก็บอะไร
มีเป่าให้สักใบไหมครับ มีเป่าเลยขอเป่าหน่อยครับ
มี40หรอ
ขอโยงขอยาหน่อยเอ้ยมีเปล่า
มี
เอ้ยเก็บศพนี้นะ เต็มยังน้อง
เต็มตาแล้วอยู่
แล้วก็ไม่บอกให้คัดได้ไง เอาเลย
ปืน
ลุยเลย
เอามารถของไปอ่ะไปเลยนะ
เก็บเลย
หมดแล้วเหลือแต่ปืนเปล่า
เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านฟาร์มไป
1.2ครับมี50กระบอก
เฮ้ยรถอยู่
1.2ครับมี50กระบอก
ตัวหนู
เอ้า
โอ้
โอ้
รีบเก็บของรีบเก็บของ
เงินเปล่าวะ
รีบเก็บของ ไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ยเหี้ยโดน
ไปไหน
มาฟาร์มเลย
ที่ทำเอง
ไปอยู่กัน
พ่อโดนเคาะตาย
โอ้ตาย
ตายมาตาย
รถมันห
หวานเจี๊ยบ
โดน3-4บอกเคาะไปเลย
เธอโดนเหมือนกัน
Buddy was moved out of your channel.
ก็ของมันจะ
ไอ้มันวิ่งว่ะ
แต่ข้างบ้านทิศลงจอดรถสองตัวมาบ้าน จอด ของหน้ามันเห็นว่ามันรู้
มันจะปิดเซิร์ฟเวอร์
ผมไม่ตายวะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวตัวปะ
ตัวใช่ปะสองตัวใช่ปะ
ใช่สองตัวเอาหมวยกับตัวไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวกลับไปเฝ้าของเพื่อน
ใช่อะ
ไปด้านหน้าผม เฮ้ยเป็นเรื่องโอ้โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยสามตัว
แคนบีม
ที่ผ่านมาเกี่ยวของเพื่อนใหญ่เลยนะ
ไม่ตายเลยวะ
รอพี่โอรอ
รับหนึ่ง
Buddy was moved to your channel.
รับหนึ่งรับเฮ้ย เหลือตัวเดียวเคว
โอ้ไม่ออก
มาเฟียสเปน
ตาย
อีแห่ลาก อีกตัวหนึ่งมาบ้าน
หลัง
หน้าฟาร์มใหญ่นะวิ่งมาแล้วหลังเอง ข้างหลังเออนั่นแหละน่าเจอเลยตัวชุดแดง อยู่สังกะสีอยู่สังกะสี
ตายยิงทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย มีรีเซิร์ฟหาพ่อมึงไงเหี้ย
เออ
ไอ้สาไปสองอะ
สวยครับ
กี้กูโดนมาเฟียสเปนยิง
โดนเหมือนกัน
เร็วๆนะรีบเก็บนะเซิร์ฟจะปิดละ
รีบลงอ่ะตอนนี้รีบลง
มันดีลงมาช่วยดีบอก
ถาวรปะ
นกเล่นอยู่ไม่ใช่หรอ ไอพี่
มารีบมา
เดี๋ยวบ้านดำก็มา ไปนะนี่ไปนะ
เออ
ไปเลยไป
เลยไปเลย
จะปิดแล้ว
เหี้ยยาหมด
เก็บแต่ฮันนี่ไหมที่ลำว่า
เอ้ก็ไอ้นั่นมาแล้วไอ้พี่ยัดให้ เฮ้ยหันมาคอ
มา
โอ้โหเว้ย หันมาคอได้ไหมหันมาคอได้ไหม
ได้
วิ่ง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 สองตัวสามตัวสามตัว
เหี้ยละ
รับหนึ่ง
โดนสองนัดพี่โย
สวยพี่สวย
โอ้หลังไอ้พี่โย
มันคิดแล้ว
รับหนึ่งรับหนึ่ง
ไหนมาวิ่งพี่โย
สวยครับพี่ชาย
เดินมาที่สอง
มาดิตีกูครบ5แล้วคนดู
แล้วตีกูครบ5ไม่ต้องเดินละ
เวลาตีกูครบ5กูบอกเลยไม่มีใครได้รัน ถ้าดีครบ5เมื่อไหร่เรากูบอกเลยบันเทิง แค่นั้นแหละ
น้องปะโจ๊กปะโจ๊กปะโจ๊ก หน้าเต็นหน้าเต็น
เอา เอ้ย
หน้าผมหน้าผมโบ
เออ เป็นไปฝั่ง
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ปืนเหี้ยอะไร
อุ้ย
โอ้ยรับมึงไอ้
เอ้ยมาเก็บของดิสเหรอ
ทำไปค่ะมันจะเก็บของกู มึงจะเก็บของกูดิสหรอ
ไปด้วยอ่ะ
กูเสียวหน้าโพสต์ปาดยิงอ่ะ
จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
ต้องตาย
สวย
โคตรมึนอ่ะ
ดูตัวก็ดีแล้วเว้ย
มันเก็บของเราเกลี้ยงตึ๊บเลยเหรอ
เออมันเก็บไปหมดเลย
ล่ำไป
ให้ดูดีๆมันเก็บหรือพี่เทเก็บ
เอา
มึงดูด้ามปืน
เอา
ลองดูดิ
เอา
รอครับ
มีฮะพี่ยิงฮะนะ
น่าตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงยิงก่อนเก็บของกัน
เดี๋ยวเต้นบิงอ่ะ
เอาแป๊บ
เฮ้ยกำแพงขาว รอกำแพงขาวหน่อย
กำแพงขาวกำแพงขาว
รอหน่อยครับรอหน่อย
เอ้าตายเฉย
เอ้ยมันเกิดอะไรวะ
โอ้ หน้าหลังเลยโอ้ย
โดนแล้ว
แพ้เพเลย
เฮ้ยมันต่อนอนต่อนอนต่อนอนตัวนึง
ไปลงมาเต็ม
ไปเข้าไปอีกเต็นท์เข้าไปเต็มเลยฝั่งนั้นอ่ะ
ปีเราครบ5แล้วคุณดูเรามันจำเป็นต้องลงละ นอกจากว่านั้น ทีมเข้ามามันก็เล่นง่ายแล้วคุณฝึก